Cobra Gold ปีนี้อเมริกาจะส่งทหารเข้ามาฝึกกว่า หนึ่งหมื่น นาย จริงหรือไม่ประเด็นข่าวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Militaty Weapons นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับ Cobra Gold นะครับ ที่จะมีการฝึก นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายก่อนว่านะครับ การฝึก Cobra Gold นะครับ เป็นการฝึกผสมระหว่างทหารสหรัฐอเมริกานะครับ และทหารไทยนะครับ ซึ่งการฝึก Cobra Gold นั้นนะครับ จะเป็นการฝึกทางทหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยจะเป็นทหารของกองทัพบกไทยและกองกำลังสหรัฐภาคพื้นอินโดแปซิฟิกนะครับ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการฝึก ที่ประเทศไทยนะครับ เป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้นะครับก็จะเป็นปีที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ โดยจะมีการ ฝึกนะครับ ทุกๆปีก็จะมีทหารกว่า ยี่สิบห้า ประเทศนะครับ โดยทหารที่ร่วมฝึกหลักเนี่ยนะครับ ก็จะมีจำนวน เจ็ด ประเทศด้วยกัน ประกอบด้วยไทยนะครับ สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย สาธารณรัฐเกาหลี และมาเลเซียครับ และก็จะมีประเทศผู้เข้าร่วมฝึกช่วยเหลืออีก สอง ประเทศด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยจีนและอินเดียครับ ประเทศในโครงการเสนาธิการผสมส่วนเพิ่มนานาชาติ เจ็ด ประเทศนะครับ ประกอบด้วยออสเตรเลีย แคนาดา ฝรั่งเศส อังกฤษ เนปาล ฟิลิปปินส์ และฟิจิครับ ก็ยังจะมีประเทศที่ ไม่ได้ทำการเข้าฝึกแบบทางทหารนะครับ แต่จะเป็นประเทศที่มาสังเกตการณ์นะครับ ก็จะมี เก้า ประเทศด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยกัมพูชา ลาว เวียดนาม เมียนมา ปากีสถาน อิสราเอล เยอรมนี สวีเดน และสวิตเซอร์แลนด์นะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ยกว่า ยี่สิบห้า ประเทศนะครับ โดยทหารทั้ง ยี่สิบห้า ประเทศรวมๆแล้วก็มีการฝึกกันหลายพันนายนะครับ อาจจะ ห้าหก พันนายแล้วแต่ปีนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยนะครับเขาบอกกันว่าจะมีทหารอเมริกาเฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับ มีทหารเข้ามากว่าหมื่นนายนะครับ อันนี้นะครับ แอดก็จะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับ ว่ามันเป็นความจริงหรือไม่นะครับ ที่หลายๆสื่อนะครับทำข่าวออกไปนะครับครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณตรงนี้เลยนะครับ ว่าไม่เป็นความจริงนะครับ เกี่ยวกับทหารอเมริกาที่จะเข้ามาฝึก Cobra Gold ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ที่ทางกองทัพสหรัฐจะขนทหารมามากกว่าถึง หนึ่งหมื่น นาย พร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่หนักๆนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับ เนื่องจากกองทัพสหรัฐเนี่ยนะครับจะนำทหารมาฝึก Cobra Gold ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นาย หรืออาจจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นายด้วยซ้ำนะครับ พร้อมกับทหารไทยเนี่ยนะครับจะเข้ามาฝึก Cobra Gold ร่วมกับกองทัพสหรัฐเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นาย ซึ่งในจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นายที่ จะเข้ามาฝึก Cobra Gold ร่วมกับทหารไทยนี้นะครับก็รวมถึงทหารของต่างประเทศ ด้วยนะครับ ก็คือประเทศอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับ ที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับท่านผู้ชม หลายๆคนนะครับก็ได้นำประเด็นนี้นะครับไปเกี่ยวข้องกับหลายๆประเด็นที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีการสู้รบอยู่ในเมียนมานะครับ ว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะมีแผนปฏิบัติการบางอย่างหรือไม่นะครับ หรืออาจจะเชื่อมโยงไปถึงการ ลดแผ่อิทธิพลของจีนนะครับ อีกทั้งหลายๆข่าวหลายๆสื่อนะครับ รวมถึงหลายๆคนเนี่ยไป ตั้งประเด็นนะครับ หรือตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับ เอฟ สามสิบห้า ด้วยนะครับ ว่าที่กองทัพสหรัฐเนี่ยอาจจะขายให้อาจจะขาย เอฟ สามสิบห้า ให้ไทยเนี่ยอาจจะมีอะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็บอกผมก็ต้องบอกนะตรงนี้เลยนะครับว่า เอฟ สามสิบห้า เนี่ยเรายังไม่ได้รับการอนุมัติจาก กองทัพสหรัฐแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่เราได้ รับ อนุมัติจากครม.นะครับในการให้งบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาทในการจัดซื้อเครื่องบินเข้ามาทดแทนนะครับ ซึ่งข่าว เอฟ สามสิบห้า เนี่ยนะครับเราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ รัฐบาล ของสหรัฐเนี่ยต้องผ่านเข้าสภาคองเกรสนะครับ ว่าสภาคองเกรสเนี่ยเขาจะอนุมัติขาย เอฟ สามสิบห้า ให้กับไทยหรือไม่นะครับ ในส่วนของการที่หลายๆคนเชื่อมโยงนะครับว่าทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด หรือท่านพลเอกเฉลิมพลนะครับ ที่เดินทางไปยังเพนตากอนนะครับ และยังได้หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะครับ เกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ ในพื้นที่ของอินโดแปซิฟิกนะครับ อันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ได้เดินทางไปเยือนที่เพนตากอนนะครับ ก็เป็นการหารือในรอบวงของทุกปีเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีการวางแผนหรือปฏิบัติการพิเศษลับแต่อย่างใดนะครับ ก็ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ก็ได้เดินทางไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวานะครับ ก็เป็นวงรอบที่ท่านจะต้องไปนะครับที่เพนตากอนนะครับ แล้วก็มีการหารือต่างๆ ซึ่งใน การเดินทางไปเยือนที่สหรัฐอเมริกานะครับ ท่านทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีการ ปฏิบัติการพิเศษลับหรือ อะไรต่างๆที่หลายๆคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับ มันไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่หลายๆสื่อทำข่าวออกไปนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเรากลับมาในส่วนของการฝึก Cobra Gold นะครับ Cobra Gold เนี่ยนะครับก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าจะมีการฝึกในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็จะมีการประชุมแบบ final อีกทีนะครับว่าจะมี อะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ ซึ่ง